คือเยี่ยวหมานี่แหม
ว้าย อ้ายเขย เจ้านี่คือมาดูถูกฝีมือเอื้อยข่อยแท้
เป็นจั่งใดพาวเดี๋ยวนี้ เอื้อยมึงเฮ็ดแนวอยากแนวกินแล้วเหรอ อ้ายหิวข้าวแล้วเด้เดี๋ยวนี้
อุ้ย เจ้าก็ถ่าแป๊บนึง เอื้อยลาวกำลังไปเฮ็ดมาให้กิน เดี๋ยวก็ได้กินนั่นล่ะ
เฮ็ดเวียกก็เมื่อย นั่งถ่ากินข้าวอีก
เฮ้ย เจ้าถ่าบ่เป็นบ่
เอ้ย
อ้าว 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 มาแล้ว มาแล้ว
มาละ
นั่น
มาละสองอ้ายน้องนี่
บอกว่า
เว้าพื้นผู้ดีคัก
มาดนแท้เฒ่า
แต่อีหยังล่ะ
ก็บ่ดนล่ะ ได้แนวกินแซ่บๆ นี่ล่ะ อ้าว พากันกินข้าวเด้อ สองอ้ายน้อง กินแล้วก็พากันไปเฮ็ดเวียก
มันคือมีแต่เมนูผักแท้เอื้อย
นี่ล่ะ กินไปโลด มันดีต่อสุขภาพ มังสวิรัติน่ะ มึงบ่เคยได้ยินบ่
มังสวิรัติหยังของเจ้าเฒ่า มีแต่ผัก ซี้นเสินบ่มีบ่ แนวเนี่ย ข่อยก็สิมีแฮงเฮ็ดเวียก
แม่นอยู่ ส่ำนี่ข่อยก็แฮงแข็งแงงละเอื้อย โอ้ย คือสิมีเหี่ยวมีแฮงไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
กิน อย่าสุพากันเว้าดูเลยนะ มีให้กินมันดีว่าตายแล้วตั๊ว กินแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก พี่อ้ายมึงนั่นก็ไปขวดถ่าน มึงนั่นก็ไปหดผัก ส่วนเอื้อยนี่สิไปซอปปิ้ง มื้อแลงเจอกัน
ใส่น้องกับผัวเฮ็ดเวียก ส่วนเจ้าของนั่นหนีไปซอปปิ้ง นายเอื้อยกูแท้เด้ กิน กิน พี่อ้ายกิน
มันสิแซ่บอยู่บ่ล่ะพาวแนวนี้
แซ่บ เชื่อข่อยนี่ ไอ้ฝนนั่น ลาวเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่แล้ว
เบิ่ง ลองซิมมึงก่อนนะ มันคือรสชาติแบบ คือเยี่ยวหมานี่แหม
ว้าย อ้ายเขย เจ้านี่คือมาดูถูกฝีมือเอื้อยข่อยแท้
เอ้า ก็มันบ่แซ่บเนาะ รสชาติคือเยี่ยวหมานี่ มึงแซ่บ มึงก็กินผู้เดียวมึงติล่ะ
คันเจ้าบ่กินนั่น เจ้าก็บ่ต้องกิน ข่อยสิกินผู้เดียวก็ได้ดอก ฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดเวียก
พาว อ้ายถามแหน่ มึงแซ่บอีหลีติเดี๋ยวนี้
ก็แซ่บไปตั๋วอ้ายเขย เจ้าบ่เห็นบ่ข่อยหยำอยู่นี่
อีหลีติ โอ้ย เยี่ยวหมาดีๆ นี่ล่ะโลด
โอ้ย อ้ายเขย คันเจ้าบ่กิน เจ้าก็บ่ต้องกิน สาดถิ่มโลด
มึงเว้าอีหลีบ่พาว
เฮ้ย อ้าว อ้ายเขย เจ้าสาดถิ่มอีหลีซะบ่
เออ ก็มึงบอกกูเอง บ่แซ่บให้สาดถิ่ม
ว้าย เออ ซั่นน่ะ ให้ข่อยสาดนำแหน่ มันบ่แซ่บคือกัน
เฮ้ย